สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับมาเบิ่งมือต่อครับ
หัวรวมเลย
น้องไอดรานะครับ ผมมือต่อโชคประเสริฐนะครับ สวัสดีนะครับ ผมอนาคต นักวอลเลย์บอลหญิงนะครับ ผมบ่ธรรมดานะครับ ผมได้ซ้อมกับรุ่นที่ทีมชาติเลยนะครับ นี่น่าละครับหุ่นสูงมากๆเลยนะครับเหมาะสำหรับการเป็นวอลเลย์บอลนะครับ ผมเบิ่งหันไอกะทิแซวว่าตบบอลบ่เท่าใดอะตบผู้บ่าวนี่คักนะครับ ผม <laughs> ไผสิมากล้าจีบเนาะบัดนี้ <laughs> นะครับรอลุ้นรอเชียร์ครับทีมงานโชคประเสริฐครับ เหลือแต่หมานนะครับ ผม
มีสามเจ็ด
นี่นะครับผม
ว่าจะเอาราคาน้องไปเขาบ่ให้ยี่ห้าหกห้าวันที่
ปาด สามสิบเจ็ด ไอ้ยะ ราคาสูง ราคามหาโหดนะครับ
ไปต่อเขา
ต้องให้ยี่สิบห้าหกสิบห้า
นี่นะครับ
ถึง ยี่สิบห้าหกสิบห้า
อันนี้ก็เฮาพามาชมนางต่อก่อนครับ ส่วนบั้งไฟเฮาจังว่ากันนะครับส่วนน้องไอดรานะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ